ดราม่ากินเจแทนมาอีกแล้วค่ะทุกคน ใช้คำว่าอีกแล้วเพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วค่ะ และกินเจแทนก็คือไม่กินเอง จ้างคนอื่นกินให้ เธอมันจะได้บุญได้ยังไงแล้ว จริงๆแล้วนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับดราม่าการกินเจแทน และมีการโพสต์ข้อความว่ารับจ้างกินเจแทนกี่วันคิดเงินเท่าไหร่ มีการขอพรให้แล้วก็บวกเงินไปอีกเท่าไหร่เนี่ย เหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ และคนที่โพสต์นั้นเนี่ยก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาทำเพื่อขำๆเฉยๆ แต่ว่าครั้งนี้ปีพศนี้ 2566 ที่มันเกิดดราม่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่คนเดิม เขามีการเอามาโพสต์อีกครั้งหนึ่งในใจความเดิม แต่มีการเอาภาพซึ่งเป็นภาพศาลเจ้าที่จังหวัดภูเก็ตมาใช้ประกอบ มันก็เลยทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็ได้มีการออกมาขอโทษขอโพยแล้ว บอกผมขอโทษขออภัยอย่างสูงที่ได้นำข้อความในอินเทอร์เน็ตมาโพสต์ และนำภาพศาลเจ้าแห่งนี้มาประกอบในโพสต์ทำให้เพื่อนพี่น้องที่ศรัทธาในประเพณีอันดีงามกับศาลเจ้าเข้าใจผิด คิดว่าศาลเจ้ามีการกระทำแบบนี้หรอ แล้วก็ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เคยฟังคำพระสอนท่านบอกว่าการกินเจเนี่ยมันคือการลดละเลิกที่ใจของตัวเราเองค่ะ คือปกติเวลาเราทานเนื้อสัตว์กับอาหารต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอรรถรสที่มันดีเยี่ยมและเราก็ทานอร่อยใช่ไหมคะ แต่การถือศีลกินเจเนี่ยเหมือนกับเป็นการตัดกิเลสตรงนั้นออกไป แล้วก็ทานเพื่อให้สามารถประคองชีวิตอยู่ได้ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือต้องการที่จะลดการเบียดเบียนสัตว์นั่นเองค่ะ ฉะนั้น 1. ไม่มีการกินเจแทนนะคะ 2. ภาพศาลเจ้าที่เขาเอามาใช้ประกอบนั้นก็คือเป็นการเอามาประกอบโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปและคนที่โพสต์ก็ได้ขอโทษแล้ว 3. การกินเจแทนไม่ได้ทำให้ได้บุญแต่อย่างใดค่ะ